อือหือ สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตกูอ่ะคือความหลอกลวงทั้งหมด สภาพมึงตอนเนี้ย เหมือนอึ่งชุบแป้งทอดจริงๆนะ จริงนะเว้ย
อย่าโยนมังคุด
หลอกลวง กูคิดว่ากูมีเมียเป็นนางแบบ จะไม่เจอสภาพอย่างนี้
อ้วน
มึงอ่ะเหมือนแม่มึงเลยนะที่รักตอนเนี้ย อารมณ์กูเดินลงมาจากบ้านแล้วเจอแม่มึงทาแป้งเต็มตัวนั่งดูทีวีอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ร้อนอ่ะ เออมันร้อนมากเลยยิ่งใกล้ยิ่งร้อนแบบ
เหมือนกูโดนต้มตุ๋นอ่ะชีวิตกูอ่ะ
โอ้ยเธอแอร์มันเย็นมากนะว่าเปิดเย็นกว่านี้ก็ไม่ได้มันร้อนอ่ะ
กูแจ้งตำรวจจับมึงย้อนหลังได้ปะ
จับเรื่องอะไร
มึงหลอกกูอ่ะ
หลอกเรื่องอะไร
มึงทำให้กูรู้สึกว่ากูมีเมียเป็นนางแบบแล้วกูโชคดีไง
เออเดี๋ยวเราคลอดแล้วมันก็หายแล้ว
แต่ตอนเนี้ย มึงคือแก๊งต้มตุ๋นอีจ๋า